รู้ไหมครับว่าใน1วันคนไทยทิ้งขยะมากถึง 68,000 ตัน ถ้านึกภาพไม่ออกว่ามันเยอะแค่ไหน ลองจินตนาการถึงช้าง แล้วเอาน้ำหนักของมันมารวมกัน 13,500 ตัว มันเยอะขนาดนั้นเลยครับ แล้วขยะพวกนี้ไปไหนล่ะ ก็นี่ไงครับ นี่ไงครับ และนี่ไงครับ และกองขยะเหล่านี้ยังคงสูงขึ้นทุกๆวัน แน่นอนว่าขยะที่เยอะขนาดนี้มันจะตามมาด้วยมลพิษทางอากาศ มลพิษทางน้ำ และขยะที่ทับถมกันยังปล่อยก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อน ขยะที่พวกเราทิ้งทำลายโลกมากกว่าที่เราคิด แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ พวกเรายังสามารถช่วยกันหยุดเรื่องนี้ได้ เพียงแค่ทุกคนเก็บขยะกันวันละ1ชิ้น แค่1ชิ้น แต่ถ้าคนไทย 66 ล้านคนช่วยกันเก็บขยะ เก็บขยะ แล้วก็เก็บขยะ ลองคิดดูสิครับว่าขยะในโลกของเราจะลดลงไปมากขนาดไหน ขยะลดลง มลพิษก็ลดลง คนก็ happy สัตว์ก็ happy โลกของเราก็ happy ช่วยกันเถอะครับ อย่ามัวแต่ปล่อยผ่านคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะคนที่รับผลกระทบจากขยะเหล่านี้ ก็คือพวกเราทุกคนนั่นแหละครับ